เฮ้ย อันนี้ได้ลุ้นอันนี้ได้ลุ้น ได้ลุ้นเลยตัวนี้ ซ้ำอีกที สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องนักตกปลาผู้ที่ชื่นชอบการหาปลาทุกๆท่านนะครับ พบกับช่อง TT Fishing แล้วนะครับ วันนี้เราก็มาตกปลาแม่น้ำครับ น้ำแรงแดงเลยครับตอนนี้ ฝนตกด้วยครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทางช่องด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้นำเสนอ คลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ วันนี้ฝนตกครับ เดี๋ยวเราตีเบ็ดไว้แล้วก็ ไปแอบข้างในก่อนครับแอบในร่มก่อน ลองติดตามรับชมครับว่าจะได้ตัวไหมนะครับวันนี้ ฝนลงเม็ด ดูน้ำครับ บรรยากาศยามเช้าน้ำมาแล้วครับ น้ำแดงปัดเลย หมายก็เป็นหมายเดิมครับที่ได้ปลาแรดกับปลาสวายไป โอเคครับลองติดตามรับชมดูครับ เฮ้ย อันนี้ได้ลุ้นอันนี้ได้ลุ้น ได้ลุ้นเลยตัวนี้ ซ้ำอีกที มีไซส์ครับมีไซส์ มีไซส์ สวายสวายลุงพรวันหยิบไอ้นั่นหน่อย สวายสวาย มีไซส์ครับมีไซส์ตัวนี้
นั้นเข้าป่า
โยนลงไปเลยโยนในนี้ให้ผมหน่อยเชือกอะ
ตัวนี้ได้เหรอ
โยนลงไปเลยได้ผมลากเข้ามา โอเค
มันไม่ลงน้ำไป
นู่นเลยริมนู่นดิ ริมนู่นเลยโอเค ถือนี่ไว้หน่อยครับ หูติดมุมปากนิดเดียว เอ้ายกเลย ยกเลยโอเค
เออเรียบร้อยเสร็จกู
จบ จบจบจบ
เสร็จกู
จบจบจบ หัวแทบรอด โอ้โห
โอ้โหก็ถากตายก็ยัก
เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้ม แจมแจม หวายตัวน้อย โอ้ยมีแต้มให้ผู้ชมดูแล้ว มีสีแรงฝนโอ้ยมุมปากนิดเดียว มีสีแรงที่ลง ตากฝนตกครับ โอ้ย เบ็ดติดเชือก มีสีแรงที่ตากฝนมานั่งตก โอเคครับ โอเคเรียบร้อยครับ โอเคครับ ขอบคุณลุงมากเลย ฮะ เดี๋ยว ล่มอยู่กลางถนนเลย เก็บก่อนครับ โอ้ย มาชมกันต่อครับ ตากฝนตกปลา เอา จัดไป ไป โอ้โหไกลลิบโลก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกิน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  กินกินกิน เมื่อกี้เรานึกว่าตีเบ็ดไปแล้วไปโดน กินกินกิน ตายเยอะไปเลย หวดได้เลยเมื่อกี้ โอ้ปลาเล็กแล้วเนี่ย เล็กแล้ว ปลาเล็กสังวาสอีกแน่เลย ตอดดึงดึงดึงแรงนี้เนี่ยตอด น่าเป็นสังวาสอีกแล้วครับ ทรมานเหลือเกิน ถือล่ม มือหนึ่ง ที่บนเอาแค่นั้นกินอีก เอา อยู่ไหม ลงไปเมื่อกี้ ซ้ำสักที ไม่อยู่
ถูกไหม
ไม่อยู่ ไม่รู้ปลาเล็กปลาใหญ่หวดไว้ก่อน
ก็มาอยู่กับเขาว่า
ใช่ ฝนมันตกเนี่ยไม่มันเลยใส่ชุดกันฝนนะดีมั้ง อาบอกให้ใส่ชุดกันฝนมา สิ้นเรื่องสิ้นราวไป อุ้ย
แล้วเองต้องบนอะไรเหยียบเหยื่อ รอบไหมเนี่ย
เหยื่อล่อเหยื่อล่อ เดี๋ยวเปิดเบรกไปก่อน คันนี้ไม่ได้เปิดเบรกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยมีสายครับ โอ้โห สู้สู้มีสาย ไอ้ได้วัดซ้ำด้วยวัดเบาโอ้โหหลุด หลุดว่าแล้วเชียว เมื่อกี้วัดเบา โอ้โหตัวดีด้วย จะซ้ำอยู่แล้ว หลุด โอ้ยเซ็งเลย ตัวดีด้วยตัวใหญ่เลย โอ้ยเซ็งเลย เมื่อกี้ว่าจะวัดซ้ำอะ ลอกมันเสือกตีกลับไปดิ โอ้ยจบเลย ตัวดีด้วยเสียดายครับ เหยื่อเก่าด้วย จะวัดซ้ำอยู่แล้ว ตัวใหญ่เลยใหญ่กว่าตัวแรกอีก
ตัวใหญ่เลยเมื่อกี้เนี้ย
ใหญ่กว่าตัวแรกอีก
ใหญ่ มันดึงดิ้นเลย
โอ้ย จะวัดซ้ำแล้วพลาดรู้อยู่ว่าวัดเบา จะลากคันลงน้ำอยู่แล้วจะเปิดเบรกไม่ทันเปิด เห็นปลาเล็กมันตอดอยู่ไงแล้วก็ปิดเบรกจะวัด พลาดเลย โอ้ยเซ็งเอาใหม่เอาใหม่ครับ คันมันอ่อนด้วย ต้องซ้ำสามเที่ยวอ่ะคันเนี้ย โอ้ยเซ็งเลย เอาใหม่ครับ โอ้ยพลาดไปแล้วไม่งั้นได้เห็น อีกแต้มแล้ว
นี่8 ฟุตนี่เหรอ
อุ้ย เอาใหม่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 
9
8โอ้ยเซ็ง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  เอาใหม่ มากินใหม่นะ
ก็กิน เคยกิน
เนี่ยชอบโดนตูด โอ้ยเซ็งเป็ด โอ้เซ็งเลย อุ๊ย อะไรวะ
หลุดก็ได้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่กว่าตัวแรกอีก เอาไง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 
มันหนุนนั่นน่ะ
กินย้อนสายเหรอ
มันดึงมาแล้วมันหนุนนั่นน่ะ
ยังไงยังไง ยังไงยังไงยังไง ยังไง เข้าต่อไปแล้วมั้ง เข้าต่อไปแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว มันหลุดตรงนี้นะย้อนไปเลยครับ ตรงนี้ก็มีต่อด้วย
ไม่รู้เว้ย
เอา เฮ้ยนิดเดียว เอา
หลบ
เรียบร้อย รถมาอีกหนีนะกินก่อนรถมา เรียบร้อยอีกหนึ่งแต้ม ปล่อยเลยครับปล่อย ปล่อยลงไปก่อน ยังไงยังไง ยังไง อีกหนึ่งแต้มครับ หมุนปากทุกตัวเลย ปากล่างด้วย โอ้โหกล้อง โอเคครับฝนเริ่มตกหนักเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวไงอาจจะต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ได้ไป2แต้มครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง TT Fishing ด้วยนะครับ ฝากกดเป็นกำลังใจด้วยครับฝนตกแล้วก็มาทำคลิปให้ชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมวันนี้นะครับสวัสดีครับ เฮ้ย อันนี้ได้ลุ้นอันนี้ได้ลุ้น ได้ลุ้นเลยตัวนี้ ซ้ำอีกที มีไซส์ครับมีไซส์ มีไซส์